สวัสดีค่ะเพื่อนๆเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังสงกรานต์เนาะ เอ่อห่างหายไปนานนะคะ ควันหลงสงกรานต์ <laughs> ไปปฏิบัติภารกิจนะคะเพิ่งเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ มาพบกับ เพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้นะคะจะมาคุยเรื่องจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวหรือ แบคทีเรียสังเคราะห์แสงสีเขียวนะคะหลายๆท่านนะคะเพื่อนๆหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะ เป็น จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าเป็น อะไรนะตะไคร่น้ำอ่า นะคะเป็นตะไคร่น้ำนะคะหลายๆคนสงสัยนะคะ จริงๆแล้วนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวนะคะเกิดจากเชื้อแบคทีเรียหรือว่าเชื้อจุลินทรีย์สีเขียวนะคะการเจริญเติบโตของเขาก็คือเขาจะเจริญเติบโตได้ด้วยการ กินอาหารนะคะแล้วก็ สังเคราะห์แสงอาหารของเขาก็คือ แก๊สไข่เน่าหรือว่าจะเป็นพวกโปรตีนนะคะส่วน ส่วนตะไคร่น้ำนะคะตะไคร่น้ำก็จะอยู่คนละสายพันธุ์กันนะคะตะไคร่น้ำนี่คือจะเป็น สิ่งมีชีวิตนะคะประเภท ประเภทสาหร่ายเซลล์เดียวนะคะซึ่งเขาจะเกิดอยู่ใน แหล่งที่ที่มีน้ำไหลนะคะแหล่งที่ที่มีน้ำไหลแล้วก็เขาจะ ต้องการออกซิเจน ในการ ในการเจริญเติบโตนะคะซึ่งไม่เหมือนกันกับของเรานะคะของเราเป็นจุลินทรีย์จริงๆนะคะเพราะว่าจุลินทรีย์ตัวนี้หนึ่งเขาไม่ได้ต้องการออกซิเจนนะคะเพื่อนๆรู้ได้ยังไงนะคะเพราะว่าออกซิเจนก็คือลมนะคะแต่เขาจะเจริญเติบโตได้นะคะในขวด ที่เราปิดฝาสนิทเลยนะคะแต่เขาอยู่ได้ด้วยการสังเคราะห์แสงนะคะเพื่อนๆอันนี้คือเราจะมาไขข้อสงสัยกันนะคะ เอ่อของเราไม่ไม่ใช่ตะไคร่น้ำนะคะเขาจะมีการเจริญเติบโตตัวนี้นะคะที่มันเป็นสีแบบนี้ลิยังไม่เขย่านะคะ จะมาให้เพื่อนๆดูว่า หลังจากที่เราได้ทำการขยายไปนะคะ สังเกตที่ก้นขวดนะคะ เนี่ย เขาจะมีการเจริญเติบโตอันนี้คือมูลของเขานะคะ มูลของเขาเขาจะ เอ่อเจริญเติบโตเร็วมากลี่ขยายไปได้แค่ ตัวนี้ น่าจะประมาณห้าวันนะที่ลี่ทำการขยายนะคะตัวนี้ อันนี้คือเขาจะเจริญเติบโตได้ด้วยการสังเคราะห์แสงนะคะเพราะว่าเขาเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะแล้วก็เขาไม่ได้ต้องการออกซิเจนนะคะไม่ได้ต้องการออกซิเจน ตัวนี้เขาจะถ้ามี อาหารนะคะอาหารของเขาก็คือ ไข่แก๊สไข่เน่าแล้วก็ โปรตีนนะคะโปรตีนอันนี้คือจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของแท้นะคะ ไม่ใช่ตะไคร่น้ำนะคะเพื่อนๆไม่ใช่ตะไคร่น้ำนะคะอันนี้คือเขาจะเจริญเติบโตได้ด้วยการสังเคราะห์แสงแล้วก็กินอาหารคือแก๊สไข่เน่าแต่เขาไม่ได้ต้องการออกซิเจนนะคะ เพราะว่าถ้าเขาต้องการออกซิเจนนี่คือเราต้องเปิดฝาขวด นะคะเพื่อให้ออกซิเจนเข้าแต่ตรงนี้เราไม่นะคะก็จะอยู่สามเดือนสี่เดือนห้าเดือนหกเดือนหรือหนึ่งปีเราก็ไม่ได้เปิดฝาเพื่อให้เขารับออกซิเจนนะคะแสดงว่าไม่ใช่ตะไคร่น้ำนะคะเพื่อนๆเนาะ อันนี้ เพื่อนๆจะสังเกตดูใต้ขวดนะคะก็จะมีมูลของเขาที่ถ่ายออกไปซึ่งอันนี้แสดงว่าเขามีการเจริญเติบโตอย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่ามูลของเขานี่คือ เอ่อเขาจะถ่ายออกเยอะมากนะคะอันนี้คือที่ลี่ได้ขยายให้ดูตอนนั้นที่ ทำเป็นขยายแบบองค์รวมนะคะ อาทิตย์ที่แล้วนะคะที่ลี่ได้ขยายให้ดูตอนนี้เขาเจริญเติบโตมากแล้วที่ลี่ได้ทำการขยายแบบองค์รวมให้ดู ตอนนี้เขาสีสันเขาสดสวยมากนะคะ แล้วก็มีเพื่อนๆหลายคนก็สั่งไปแล้วขอบคุณมากนะคะขอบคุณมากๆเลยที่ มีความสนใจที่จะร่วมกันขยายจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงสีเขียวมาใช้งานนะคะดีนะคะดีใช้ร่วมกันกับสีแดงนะสีแดงนี่ก็มี เรามี สวนไร่นาเราทำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงใช้เองนะคะ วันนี้นะคะเห็นมีเพื่อนๆหลายคนทักมาถามนะคะบอกว่า จะดูยังไง ว่าเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงหรือว่าเป็นตะไคร่น้ำนะคะ อันนี้นะคะคือ ลักษณะการเติบโตของเขานะคะ ของสายพันธุ์ของเขามันก็ไม่เหมือนกันอยู่แล้วเนาะ ตะไคร่น้ำก็คือเป็นสิ่งมีชีวิต ประเภทสาหร่ายนะคะสาหร่ายเซลล์เดียวนะคะเพื่อนๆ เขาจะอาศัยอยู่ในสถานที่ที่มีน้ำไหล นะคะแล้วก็เขาต้องการออกซิเจนมากถ้าไม่มีออกซิเจนเขาจะตายเลยนะคะ เดี๋ยวลิจะไปเอา ตะไคร่น้ำแล้วก็มาทำการทดลองนะคะว่าเขาจะเจริญเติบโตในขวดเหมือนจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงได้ไหมนะคะ เดี๋ยวเราจะเอามา มาเขาเรียกว่าอะไรมาทดลองใส่กันนะคะระหว่างตะไคร่น้ำจริงๆกับจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเรานะคะสีเขียวเนาะ นะคะ เดี๋ยว จริงๆแล้วตะไคร่น้ำเขาเขาจะเติบโตใน บ่อเลี้ยงปลาหรือว่า บ่อน้ำหรือว่าในธารน้ำไหลนะคะที่มีน้ำไหลตลอดเลยนะคะเขาจะมีตะไคร่น้ำเกิดขึ้น นั่นแหละนะคะคือตะไคร่น้ำจริงๆนะคะเขาเป็นสาหร่ายเซลล์เดียวนะคะเพื่อนๆแต่ของเรานี่คือเป็นจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะเพื่อนๆสบายใจได้เลยเนาะสามารถนำไปขยายได้นะคะ อันนี้สีสันสดสวยมากนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆนะคะที่ติดตามเข้ามารับชมช่องนี้นะคะ ขอให้เพื่อนๆมีความสุขนะคะ กับการทำเกษตรอินทรีย์ มีความสุขกับการปลูก พืชผักกินเองดีกว่านะคะ จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราไม่ได้มี ประโยชน์เฉพาะในทางของเกษตรนะคะ ในทางอุตสาหกรรม หรือว่าในทางการประมงนะคะ เขาก็ใช้เหมือนกันนะคะ เพราะว่าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงของเราใช้ในการบำบัดน้ำเสียได้ด้วยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ช่วยลดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์ที่เกิดจากอุตสาหกรรมได้ด้วยนะคะ ตัวนี้นะคะ ถ้าเกิดเราขยายไว้เยอะๆนะคะ ก็มีประโยชน์อนันต์คุณค่ามหาศาลมากทีเดียวนะคะ เพื่อนๆ ทั้งสีแดงสีเขียวนะคะ มีคุณค่ามากนะคะ เพื่อนๆ พากันเอาไปขยายเยอะๆนะคะ หรือว่า ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหน สงสัยว่าตัวเอง ทำแล้วทำไมไม่เป็นนะคะ อยากทดลองทำเองก็คือวิธีการที่เราจะทำเองนะคะ โดยที่ไม่ใช้หัวเชื้อนะคะ เราต้องสรรหาแหล่งน้ำมาจากหลายๆที่นะคะ เพราะว่าเราจะดูว่าแหล่งน้ำแต่ละที่เขามีเชื้อจุลินทรีย์ติดมาด้วยไหมนะคะ ถ้าเขามีเชื้อจุลินทรีย์ติดมาด้วย เราก็จะได้ตัวจุลินทรีย์เขาก็คือเป็นการเริ่มต้นเลยนะคะ อันนั้นคือ เราสามารถทำได้นะคะ เพื่อนๆเราทุกคนทำได้นะ อ่าขอให้มีความสุขนะคะ เพื่อนๆขอให้มีความสุขกับการขยายจุลินทรีย์เนาะกับการปลูกพืชผักสวนครัวอินทรีย์ เรากินเองเราทำเองเราใช้เองนะคะ ประหยัดปลอดภัยประโยชน์สูงสุดนะคะ เพื่อนๆโอเคนะ ขอบคุณมากๆค่ะที่เข้ามารับชม เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Hickory dickory dock, the mouse ran up the clock. The clock struck one, the mouse ran down. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bird looked at the clock. The clock struck two, away she flew. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the dog barked at the clock. The clock struck three, fiddly dee. Hickory dickory dock, tick tock, tick tock. Hickory dickory dock, the bear stopped by the clock.